เขาก็ขายของกินเรื่อยๆครับ ก็ขายนู่นขายนี่ขายแหวนขายนาฬิกาไป ที่ใหญ่ที่สุดนะที่ผมเคยเห็นที่เขาขายมา
ที่ใหญ่ที่สุดที่เขาขายคือ
ขายรถครับ
เพื่อ
ก็คือ
เอามาหาข้าวกินเนี่ยนะ
ใช่ครับ มาใช้หนี้บัตรเครดิตไปซื้อของอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยครับ ใช่
นั่นเป็นเรื่องที่ผ่านพ้นไปแล้วเราก็เชื่อและหวังว่ามันน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับการใช้ชีวิตหลังจากนี้ไป
ใช่ครับใช่เรา
ถูกไหม ทุกวันนี้ถ้าคุณเก็บเงินเก็บทองแล้วคุณก็คงไม่คิดจะไปถลุงแบบ หรือยังคิดอยู่
ไม่คิดครับไม่คิดละ
ไม่คิดแล้วเข้าใจแล้ว
ครับ เข้าใจเข้าใจครับ
มีวิธีจัดการกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะปัจจุบันซึ่งพอดังมันก็จะเป็นสูตรสำเร็จว่ามันจะมีข่าวดีและข่าวไม่ดี
ครับ
ถูกไหม จัดการยังไงครับกับข่าวไม่ดีอะสมมติ
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้ว ตั้งแต่หลังละครออกมา คุณชายพุทธิพัฒน์ครับ
ครับ
โอ้ยทุกคนแบบว่าติดตามผมมากเลย2 อาทิตย์แรก
เฮ้ยคนชอบเยอะ
ใช่ครับคนชอบเยอะ
คนเกลียดก็แย่ เฮ้ยนี่พูดเล่นนี่พูดเล่นอย่านะอย่าขว้างอะไรขึ้นมาอย่าพูดเล่นพูดเล่นเข้าใจไหมคะ
จริง จริงพี่จริง
อ๋อเรื่องจริงเหรอ
จริงครับ
อ้าวเหรอไหนลองสรุปรวมว่าเขาด่าอะไรมันมีอะไรให้
มีข่าว เรื่อย
คือผมไม่ได้ตามมันมีอะไรเช่น
ๆก็มีเข้าถึงยากบ้าง
เข้าถึงยาก
บ้างแล้วก็มีเรื่องของแบบว่าไม่ทำนู่นทำนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมีเรื่องเยอะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องเยอะพูดเต็มเสียงที่เราลูกผู้ชายเรื่องเยอะ
<laughs>
เข้าถึงยาก
ครับ
มีบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
แล้วยังไงครับเวลามีเรื่องแบบนี้เคยอยากอธิบายความหรืออะไรยังไงไหมครับ
คือจริงๆแล้วผมก็ อยากทำเพื่อทุกคนจริงๆครับอย่างสมมุติวันหนึ่งที่ผมแบบว่ามีงานหลายๆงานนี้ครับ
ฮะ
คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่สามารถทำงานให้ทุกคนได้อยู่แล้วแต่เราจำเป็นต้องทำให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมต้องตื่นประมาณตี 5เพื่อแบบขึ้นรถตอนประมาณตี 5:30ไปทำงาน6 โมงเช้าเงี้ยครับ
ครับ
กลับบ้านตอนตี 2ทุกวันอะไรเงี้ยครับ
ครับ หนักมากนะ
เพื่อที่จะทำงานคือผมแบบยินดีมากที่จะทำงานแบบว่าให้ทุกคนแต่ถ้าวันหนึ่งที่มันมี48ชั่วโมงได้ผมจะดีใจมาก เพราะเราจะได้แบบว่าทำงานให้ทุกๆคนได้เราจะได้มีสามารถมีเวลาคุยกับทุกๆคนได้ได้ยิ้มกับทุกๆคนได้
พูดยังไงสอสอ มิน่าเด็กตามมันเยอะเว้ย ก็คือใจอยากจะทำให้ทุกคนแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ก็เลยเกิดความเข้าใจผิดในเรื่องแบบนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับคงผมว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันมากกว่ามันเป็นเรื่องของ
ใช่ไหมฮะ แล้วอย่างคุณไปงานต้องมีบอดี้การ์ดไหมต้องมีคนมากันเกินกัน
ก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องของทางทีมงานที่เขาจัดมาให้เพราะว่ามันก็ยากมากนะครับ <laughs> พี่ที่จะขึ้นเวทีได้ เวลาครั้งหนึ่งใช่ครับ
อ๋อเหรอ ก็เพราะน้องๆเหล่านี้แหละ
<laughs>
พี่ๆเหล่านี้แหละ
ก็ดีใจไงที่มากันนะ
<laughs> ทำอะไรก็ดีไปหมด <laughs> แล้วเวลาคิดกับตัวเองว่าผมเชื่อว่าคนทุกคนในโลกเลยแหละไม่อยากให้ใครไม่ชอบหรอก แต่ถ้ามีความเข้าใจผิดแล้วมีคนแบบว่าเอ้ยทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้คุณบอกกับตัวเองไงให้มีกำลังใจมีพลังงานที่จะไปต่อในวันต่อๆไป
ผมว่าผมดีใจมากกว่านะครับที่พวกเขามาว่าบ้าง มาแบบมาติชมบ้าง
อันนี้พูดจริงๆใช่ไหมไม่ใช่พูดให้ดูหล่อใช่ไหม
ใช่ไม่ พี่คิดดูดิครับว่า
ครับ
ถ้าเขาไม่ติดตามผลงานเราเนี่ยเขาไม่มาด่าเราหรอก <laughs> คือผมว่าผมมองอีกมุมหนึ่งที่ว่าอย่างน้อยเขาก็ยังคอยให้ข้อคิดหรือว่าให้อีกมุมมองของเรา
อืม
อีกมุมมองหนึ่งที่เราไม่ได้มอง
อืม
เราอาจจะเผลอเลอไปหรือว่าเราอาจจะผิดพลาดไปบางอย่าง
ครับ
ซึ่งเขาอาจจะเอามาพูดก็ได้อาจจะ มาว่าก็ได้
อืม
ซึ่งมันก็เป็นข้อดีที่เราก็พร้อมน้อมรับแล้วก็พร้อมที่จะ ปรับปรุงตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเพราะผมก็ยังเด็กมากอยู่ครับ
อือฮึก็คือวิธีคิดแบบนี้พี่ปิ๊กนอกจากจัดการงานแล้วสอนวิธีคิดด้วยไหมครับ
ใช่ครับ เขาสอนเกือบทั้งหมดเลยครับ
คุณจำอะไรได้บ้างที่ เด่นๆว่าเขาเคยเตือนสติเราเขาเคยบอกเราไว้ว่าเราควรจะเป็นอย่างไร
สิ่งหนึ่งที่ผมจำได้ดีเลยก็คือว่า เขาบอกว่าผมเป็นนักแสดงแล้วผมก็เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนที่เขากำลังดูเราอยู่
อือฮึ
ที่เขากำลังติดตามเราอยู่ เราไม่ควรจะเอาความมักง่ายของตัวเองไปทำลายความฝันของคนอื่น
เดี๋ยวก่อนจะหุ้ยขยายความอีกนิด <laughs> มันยังไงเราไม่ควรจะเอาความมักง่ายของตัวเองไปทำลายความหวังของคนอื่นคืออะไรยังไง
ครับคือจริงๆแล้วเขาก็บอกเสมอนะครับว่า สิ่งอะไรที่มันไม่ดีหรือมันไม่ควรจะทำ
อืม
เราก็ไม่ควรจะไปแตะต้องมันหรือไม่ควรจะไปทำมัน
อืม
เพราะว่าเราก็ยังมี เด็กๆที่เด็กกว่าผมอีกที่ยังดูแล้วอาจจะชื่นชอบผมก็ได้แล้วก็เขาอาจจะดูอยู่บางทีเขาอาจจะคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เท่หรือว่ามันเป็นกระแสนิยมหรือว่าเขาอาจจะไปทำตามในสิ่งที่
อืม อืม
ผิดในสิ่งที่ผมทำไป
อืม
ผมว่านี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บาปเหมือนกัน
จริงจริงดีดี
ในใจผมครับในใจผม
คือนักแสดงมีเรื่องที่พึงกระทำและต้องไม่กระทำก็ต้องมีเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เขาสอนไว้
ใช่ครับ
ก็ดีครับและถ้าทำได้จนเป็นนิสัยมันก็จะกลายเป็นเขาเรียกอะไรความยั่งยืนของอาชีพของคุณ พ่อแม่ ว่ายังไงกับเรื่องราวต่างๆชีวิตที่เปลี่ยนไป
ช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาในกรุงเทพแม่ก็บ่นว่าแบบว่าเป็นห่วงแล้วก็คิดถึงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
โทรมาวันละ3 รอบจนวันนี้ก็มาอยู่ด้วยที่กรุงเทพแล้วครับ
ครับ
ช่วงแรกๆนี่ <laughs> สงสารนะจริงๆแล้วผมสงสารเขาครับที่มาอยู่ด้วยกับผมที่กรุงเทพ
กลายเป็นอยู่ด้วยแล้วต้องสงสารเขาเพราะ
ใช่ผมเสียใจมากเพราะว่า ผมทำงานกลับบ้านแฟนคลับแบบทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่ากลับบ้านดึกมากกลางวันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยครับ ผมกลับบ้านมาแล้วเหนื่อยมากเพราะว่าตื่นเช้ามามันต้องออกไปถ่ายกองละครอีก
เช้ามืดเช้าตรู่
ใช่ครับก็เลยกลับบ้านมาแล้ว ไม่อยากทำอะไรละ ผมก็แค่
ตีสองนี้พ่อแม่นอนแล้วสิ
ใช่ครับแต่ว่าคุณแม่เขาจะนอนรออยู่ที่โซฟา
รอคุณ
ใช่รออยู่หน้าทีวีครับรอหน้าโซฟา
โอ้เหมือนในโฆษณาเลยอะ นอนรอลูกกลับมาแล้วจะตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช่ครับคือเปิดประตูขึ้นมาก็เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็ถามเป็นไงบ้างแล้วเขาก็แบบถือกระเป๋าไปให้แล้วก็ไปแยกของให้อะไรให้อย่างเงี้ยครับผม
ฮะ ดูแลเสื้อผ้าอะไรที่คุณต้องใช้
ใช่ใช่ครับแล้วคือด้วยความที่ผม
แล้ว ส่วนคุณ
ง่วงนอนมากผมแค่ล้างหน้ายังไม่ได้อาบน้ำเลยก็อยากล้มตัวลงนอนแล้ว ก็สงสารเขาครับเพราะว่าตื่นเช้ามาท่านก็ไม่ได้ตื่นอยู่แล้วเพราะมันเช้ามาก ก็เลยยังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูด
โหเหมือนละครเลยอะ เก็บเดี๋ยวแม่เก็บให้นะลูก แม่แก่ขนาดนี้ไหมไม่
ไม่ ยัง
ลูกวันนี้เป็นอย่าง มันนอนแล้ว เลยงอน ไหม
ก็มีงอนบ้างครับแต่ว่าเขาเข้าใจว่า ทำงานดึกมากครับผมรู้สึกว่าท่านทั้งสองแบบว่าทั้งพ่อทั้งแม่เขาเลี้ยงเราดีมากแล้วก็ดูแลเราดีมาก เวลาที่เราได้ตอบแทนเขาบ้างเวลาที่เห็นเขายิ้มเห็นเขามีความสุขผมว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผม รู้สึกดีครับ
มีการจัดเวลาว่าวันนี้มีวันหยุดไหมหรือคุณยังทำงาน7
2-3 เดือน
วันเลย
ผมทำงาน7 วันอยู่เลยครับ
ไม่มีหยุดสักวันเลย
ไม่มีครับ
คุณมองอนาคตของคุณในช่วงเวลาหลังจากนี้ไปเป็นเวลาหลายๆปีเป็นยังไงครับ
ผมว่าสิ่งที่ผมคิดอยู่ในอนาคตตอนนี้ก็เป็น เรื่องที่อยากจะให้เขา ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ทำอาชีพเราให้ดีที่สุด
ก็คือคิดอนาคตแบบระยะใกล้ก่อนแต่ทำให้มันดีขึ้นเป็นการพัฒนา
ใช่ ใช่ครับ
คุยเรื่องอนาคตเนี่ยคุณว่าใครจะตอบอนาคตคุณได้ดีที่สุด
โอ้แน่นอนครับ
แต่ผมได้ยินว่าเขาจะไม่ยอมออกมาออกรายการจริงไหม
ผมพูดตามตรงนะอันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนเลยครับ
ครับ พูดมาครับ
พี่ปิ๊กเนี่ยเขาไม่เคยชอบอยู่หน้ากล้องเลยเขาเป็นคนที่ทำเบื้องหลังอยู่นานมากถ้าแบบคนที่รู้จักเขา ทำมาแบบว่าจนผมหงอกมากแล้ววันนี้ก็เพิ่งมาย้อมผมมา
เพิ่งไปย้อมผมมา
ใช่ไปย้อมผมมาด้วย
เพื่อมานั่งตรงนี้
ใช่
อ๋อ
แล้วเวลาที่เขาอยู่หน้ากล้องเนี่ย
ครับ
เขาจะมือสั่นตัวสั่นเพราะปกติแล้วเวลาที่เขามาอยู่หน้ากล้องนะครับเวลาเขาคุยกับผมเนี่ยเขาจะนั่งอย่างนี้
ครับ
เนี่ย เขาจะพูด
ไหนจะทำเป็นเขาให้ดูหน่อย พูด เล่นเป็นพี่ปิ๊กเล่นเป็นพี่ปิ๊ก เล่นเป็นพี่ปิ๊กนี่ไม่ใช่เจมส์นะนี่เป็นพี่ปิ๊ก
สมมุตินะว่าถ้าคุณเกิดทำอะไรขึ้นมาเนี่ย เซซะว่า
อ๋อต้องเซ
คำนี้ครับเขาก็จะมีคำผมว่าคุณควรจะคิดให้เยอะกว่านี้นะ
ครับพ่อ
สิ่งที่คุณทำเนี่ย
ทำไมอะครับ
เขาจะว่าอย่างนี้เลย
อ๋อคือมาดเขาดีมากหลังกล้องมาดดีมาก
ใช่คือ เขาจะว่าเขาว่าเพราะมีคำสอนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่พออยู่หน้ากล้องนะ ผมว่านะครับ เขาเดี๋ยวเขาจะรูดขาเกงตัวเองจับมือตัวเอง
อ่ะมาดูว่าเจมส์จิพูดแล้วถ่ายแม่นไหมเอาไหม
ตอนนี้มือเปียก
พี่ปิ๊กผมสงสารพี่ปิ๊ก
ครับ
แต่ผมอยากรู้อนาคตของเจมส์จิ เชิญครับคุณชาญฉลาดทวีทรัพย์ครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งเชิญนั่ง ฮัลโหล เฮ้ยมือเปียกมือเปียก
ผมมีฉายาพี่
ฉายาว่า
พ่อมีเงินสด
พอมีเงินสด
เจมส์จิมีแฟนได้ไหม
<laughs> ถามผมเลยเหรอครับเทพีแห่งโชคไม่อยู่เคียงข้างคนทุกคนแต่จะอยู่เคียงข้างกับคนที่มีความพร้อมมากที่สุด
เราก็ควรจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ ให้เหมือนกับว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกแล้ว
เจาะใจปัญญาชนคนทำดีกับมูลนิธิ SCG นับจากนี้ชาวบ้านในชุมชนบ้านกึดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จะไม่ต้องทุกข์ทนกับภัยอันตรายจากธรรมชาติอย่างน้ำป่าไหลหลากอีกแล้วละครับ เพราะเขามีเจ้าเครื่องเตือนอุทกภัยตัวนี้แหละครับที่น้องๆในโครงการปัญญาชนคนทำดีโดยมูลนิธิ SCG เนี่ยคิดค้นขึ้นมาครับ
จุดมุ่งหมายหลัก ของมูลนิธิ SCG ส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งและก็คนดี โครงการนี้เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับนิสิตนักศึกษาสามารถที่จะใช้ความสามารถที่ร่ำเรียนมาไปพัฒนาสังคมให้กับประเทศ และก็ที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองในอนาคตด้วย
อยากรู้ว่าหลักการทำงานของมันเนี่ยเป็นยังไงครับ
ใช้อุลตราโซนิกวัดขึ้นระยะของน้ำป่าไหลหลากขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะแจ้งเตือนให้ชาวบ้านได้รู้ทัน การแจ้งเตือนของมันก็จะมีรูปแบบของเสียงไซเรนแล้วก็ไฟกระพริบครับ ก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นพลังงาน จากที่พวกเราได้เรียนวิชาอิเล็กทรอนิกส์ผมก็ได้นำความรู้ที่ผมไปเรียนมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมนะครับ ซึ่งความรู้นั้นจะคงอยู่คู่กับชุมชนต่อไปอย่างยั่งยืนครับ
อุ่นใจขึ้นเยอะเลยครับ มีเครื่องนี้ช่วยให้เราไม่ต้องกังวลกับเรื่องที่น้ำป่าไหลหลากกระทันหันครับผม
ยังมีอีกหนึ่งผลงานที่มีความโดดเด่นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยขออุบไว้ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้ามาตามชมไปพร้อมๆกันสนับสนุนโดยมูลนิธิ SCG